สองห้าห้าเข้าปลายทางนะครับ หลังสวนนะครับ ไปไปมาช้า ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ มาเจอลีกเมื่อกี้แล้วครับ กลางคืนก็ สว่างสวัยดีนะครับ เดี๋ยวเราจะชมรถไฟกันที่สถานีรถไฟหลังสวนนะครับ ไปครับลงรถกันครับ
ระวังนะมันสูง
โอ้ยสูงดิบเลย
เป็นไงสว่างไหม
โอ้สว่างสวัย
เออผมลืมเมื่อคืนนะลืมถ่ายให้ดู
<laughs> อันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่หมอกนะครับโอ้โหเห็น ควัน <laughs> จุดขยะนะ นะครับเดี๋ยวรอชมรถไฟกันนะครับเดี๋ยว สักสามทุ่มกว่าๆนะครับก็น่าจะมีรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์มานะครับ ตอนนี้มาถึงที่ หลังสวนสองทุ่มห้าสิบนาทีนะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับนี่เป็นการมาครั้งแรกของผมนะครับที่ลงที่หลังสวนนะครับ ปกติจะเคยนั่งแต่ รถเร็วนะครับหนึ่งหกเจ็ด แปดห้านะครับมาถึงนี่ก็ช่วงเช้าๆนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับตอนที่รถเร็วหนึ่งเจ็ดศูนย์มานะครับ ครับตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์มาแล้วนะครับ ครับไปดู โอ้เข้าโค้งมาแล้วครับแม่เสียดายเป็นตอนคืนนะ มาเป็นตอนเช้านี่ เห็นโค้งสวยงามเลยนะครับ ยะลากรุงเทพนะครับ ช้าอยู่ประมาณ สิบสามสิบสี่ นาทีเองนะครับวันนี้ ทำเวลาดีเลยครับ จี เอ นะ สี่ห้าสองสี่นะครับ โอ้โหโล่ง โอ้โล่งมากเลยครับ โอ้คันข้างหน้านี่โล่งหมดเลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหลังสวน ขอท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาเก็บของสิ่งของและสัมภาระท่านอันยังไม่ถูกต้องไว้ให้ครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่ง เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ จะส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานียะลาสู่ปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหลังสวนไปแล้ว
ส่วนใหญ่จะเดินทางกับตู้นอนแอร์กันเยอะนะครับ
ปัตตานีมาบตาพุธเป็นสถานีต่อไปครับ
ครับเตรียมตัวออกแล้วครับ <laughs> เสียงระฆังดังแปลกๆเลยครับ <laughs> มันดังไม่กังวานนะครับ อ๋อ รถด่วนแปดสี่นะครับ <laughs> อ๋อ เออ ผมก็ลืมไปครับว่ามีรถด่วนแปดสี่นะครับ แต่ไม่จอดนะครับ ไม่จอดนะครับ
ขบวนรถด่วนที่แปดสี่
วิ่งผ่านนะครับ ไม่ได้จอดนะ
สถานีหลังสวนครับเป็น
ถึงว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียง ลั่นๆมาไกลๆ <laughs> โอ้โล่งโจ้งเลยครับ โอ้โห แทบไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับ เห็นมี อยู่คันหลังคันเดียวนะครับ มีสามสี่คนเองครับ มีขบวนรถมานะครับ เดี๋ยวจะเข้าจอดนะครับ ด่วนพิเศษที่สี่สี่ครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับ มาตามเวลาเลยนะครับ แปดสี่ไม่จอดนะครับ แต่สี่สี่จอดนะ โอ้ห่างกันไม่ถึง สิบนาทีเลยนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหลังสวน
โอ้ขึ้นเยอะเหมือนกันครับ
เมื่อท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของสัมภาระท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งคือขบวนรถด่วนพิเศษขบวนสี่สี่ รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหลังสวนไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีสวีชุมพรเป็นสถานีต่อไปครับ
อ๋อสวีก็จอดนะครับ สี่ทุ่มยี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้เจอรถหลายๆขบวนนะครับ ที่ขึ้นมาจากทางใต้นะครับทำเวลาดีทุกขบวนเลยนะครับ อย่างสี่สี่นี้ก็ตรงเวลาเป๊ะนะครับเมื่อสักครู่หนึ่งเจ็ดศูนย์ก็ สิบกว่านาทีนะครับ ถ้ามีช้าก็มีหนึ่งหกแปดนะครับที่เจอขบวนแรกครับประมาณสามสิบกว่านะครับ ส่วนรถด่วนแปดหกก็ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ แต่ก็ต้องดูอีกทีนะครับเดี๋ยวพอ ออกชุมพรไปนะครับช่วงบางสะพานนะครับโอ้โหตรงนั้น ทางยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ และอย่างก็ จะหลีกกันส่วนใหญ่กับรถที่ลงมาจากกรุงเทพนะครับแถวๆนั้นด้วยนะครับ ก็จะช้าช้าช่วงนั้นแหละครับ น่าจะรอเวลาออกนะครับเพราะว่ามาตรงเวลานะ ไม่รู้จอดกี่นาทีนะครับ สี่สี่นี้ก็ สี่สามคือขบวนสี่สามเมื่อตอนเช้านี่นะครับ ตีกลับนะครับ จริงๆโหรถนี่ <laughs> เหมือนแทบไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ ยังรอเวลาอยู่นะครับ ครับเอ่อเมื่อสักครู่นี้เอ่อต้องขออภัยนะครับพอดี เพิ่งมาเช็คเวลานะครับโอ้ย เข้าก่อนเวลาทั้งสิบนาทีนะครับ มาจอดรอเวลานะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะได้เวลานะครับ ก็ออก สี่ทุ่มสามสิบสี่นะครับตอนนี้สี่ทุ่มสามสิบสามแล้วนะครับ นะครับเตรียมตัวออกนะครับ ถึงว่าทำไมเมื่อกี้จอดนานเหลือเกินนะครับ ไปครับเดินทางต่อนะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะ วิ่งไม่ได้หยุดหย่อนเลยนะครับพอไปถึงพรุ่งนี้ เดี๋ยวก็ทำขบวนสี่สามลงมาอีกนะครับ แหมพอรถไปนี่เงียบเลยนะครับ ทางด้านนู้นก็มีร้านอาหารนะครับหลายร้านเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไป ซื้อข้าวนะครับทางฝั่งนู้นนะครับ นะครับเดี๋ยวรอชมขบวนต่อไปที่จะมานะครับ ชมกันต่อนะครับ สี่ทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ รถเร็วหนึ่งเจ็ดสองสุไหงโกลกกรุงเทพจะเข้าจอดนะครับ ทำเวลาดีนะครับโหมาถึงก่อน สามนาทีเลยนะครับ ต้องจอดรอเวลาอีกแล้วนะครับ โอ้โหโล่งเลยครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีหลังสวน
<laughs> แทบไม่มีคนเลย
ก่อนท่านจะลงจากขบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสอง รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกรุงเทพ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีหลังสวนไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีสวี ชุมพร สะทิวเป็นสถานีต่อไปครับ
เดี๋ยวต้องรอเวลาก่อนนะครับ นะครับรอเวลาอยู่สามนาทีนะครับได้เวลาออกครับ เออตู้นี้คนเยอะหน่อยนะ ที่เหลือก็นอนตีลังกาเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นริ้วสองห้าสี่นะครับที่จะทำขบวนออกตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ เดี๋ยวจะมีรถ พิเศษสินค้านะครับห่อวัตถุด่วนขบวนที่เก้าแปดห้ามาถึงที่หลังสวนนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะจอดหรือเปล่านะครับ นะครับตอนนี้เข้าโค้งมาแล้วครับ จะจอดหรือว่าจะวิ่งผ่านนะ ดูลักษณะเหมือนจะวิ่งผ่านมากกว่านะครับ นี่พ่อค้าแม่ค้านี่เต็มเลยนะครับที่หลังสวนตอนนี้นะครับ ก็ลงมาจากหนึ่งเจ็ดสองเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเดี๋ยวน่าจะขึ้นไปขายตอนขบวนหนึ่งเจ็ดหนึ่งมาถึงนะครับ จอดหลังสวนด้วยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับมอเตอร์ไซค์เต็มเลยนะครับ สินค้าลงเยอะเหมือนกันนะครับ ได้เวลาออกนะครับ โอ้โห จอดนานมากเลยนะครับ เป็นสิบนาทีเลยครับ สินค้าเยอะจริงๆครับ
อยู่วันพรุ่งนี้ขอไปชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ ถ่ายได้ แล้วเจอกัน ก่อนครับ และคนเสมอ
ครับ คลิปนี้เราก็ จากกันไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ